สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PPL Lifestyle Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับเกมในตำนานนะครับทำไมผมถึงเรียกเขาว่าเป็นเกมในตำนานครับเพื่อนเหตุผลก็เพราะว่าเกมนี้ถูกทำขึ้นนะครับตั้งแต่ปี 2000 ก็ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับประมาณ 21 หรือ 22 ปีที่แล้วนะครับ ชื่อเต็มๆของเกมนี้นะฮะก็คือ Command and Conquer Red Alert 2 นะครับจริงๆแล้วเราก็จะเรียกสั้นๆว่ายูรินั่นเองนะครับเพื่อนๆ Command and Conquer Red Alert 2 นะครับก็เป็นเกมในแนววางแผนการรบครับเพื่อนๆเป็นแบบ Real Time ครับ โดย Westwood Pacific นะครับ Westwood Pacific ก็จะเป็นผู้พัฒนาระบบนะครับหรือว่าพัฒนาเกมนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็เขาก็นำมาลงในระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows นะครับเมื่อวันที่ 27 ตุลานะครับปี 2000 27 ตุลาคมปี 2000 นั่นเองนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ <clears throat> Command and Conquer Red Alert 2 นะฮะก็จะเป็นภาคเสริมนะครับซึ่งจะมาอยู่ในชื่อของ Command and Conquer Yuri 11 นะครับซึ่งก็จะออกมาในปี 2001 นั่นเองนะครับเพื่อน นี่ครับหน้าตาของ Command and Conquer Yuri 11 นะครับยูริเป็นชื่อของชายนะครับคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศโซเวียตครับแล้วคำว่า yuri 11 ก็จะหมายถึงว่านะครับเป็นการแก้แค้นของยูรินั่นเองนะครับซึ่ง ใน เกมเนี่ยนะครับก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างนะฮะกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับกับ กองทัพของสหภาพโซเวียตนะฮะก็จะมีการต่อสู้กันสำหรับยูริเองนะฮะก็เป็น ชายนะครับที่อยู่ใน กองทัพของโซเวียตนะฮะแล้วก็มีการต่อสู้กัน เกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อน น่าตื่นเต้นดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปดูนะครับ Hi guys, welcome back to your Lifestyle Channel. Today I want to show you guys about the legendary game. So why do I call it legendary games? Because it's long time ago, about 20 years. The gamer has begun to play these games. The full of this game, Command and Conquer Red Alert 2. This is the full name of this game, and most of the gamer call the short name in Yuri. Command and Conquer Red Alert 2 is real-time strategy video games by Redwood Pacific.
Who is Redwood Pacific? Redwood Pacific is the video developer of the software developer specializing in video games development, which was released for the Microsoft Windows on October 25, 2000, as the follow-up the Command and Conquer Red Alert. Red Alert 2 picks up at the conclusion of the Allied campaigns of the first game. Its expansions is Command and Conquer yuri 11. I think it's a very exciting game, and this is my first time to play Command and Conquer Red Alert 2 or Yuri in a short name. So I hope every one of you guys like to play it too. Let's go. ก่อนอื่นลงมาเลือกสนามก่อนครับเพื่อนๆ สนามที่ผมใช้เป็น Hail Mary ครับ ผมใช้ก็เป็นทีมของเกาหลี ส่วนทีมฝ่ายตรงข้ามนี่ผมจะเอาแบบ easy easy นะครับ ก็ให้เป็นทีม random เอา สีของผมเป็นสีแดง ผมอยู่ทีม A ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งที่1ครับ เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ กลับแล้วครับ อันนี้เป็นฐานแม่ของเรานะครับ อันแรกก็คือผมจะสร้างพลังงานก่อน พลังงานนี่เป็นส่วนที่สำคัญมากครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะสร้างฐานคนครับ เพราะว่าการสร้างฐานคน ฐานก็ไม่แพงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สร้าง Engineer ครับ Engineer นี่ก็สามารถที่จะเข้าไปใน ฐานของน้ำมันครับ เราก็สามารถจะได้ตังค์ได้ครับ ผมก็สร้างทหารเพิ่ม สร้างป้อม ตอนนี้ฐานเงินมาแล้วครับ หลังจากนั้นก็สร้าง ป้อมทหารครับ ตอนนี้ผมกำลังเรียก Engineer ครับ มาเตรียมรอไว้ก่อน มีสุนัขอยู่ สุนัขนี้เราสามารถที่จะใช้ สุนัขนะครับ ไปเปิด เมฆที่เป็นสีดำเงี้ยครับ ไปเปิดฟ้านะครับ ส่วนข้างหลังของฐานนะครับ สำรวจแล้วก็จะมี ถังน้ำมัน ก็เรียกว่าเป็น ฐานน้ำมันนะครับ อยู่2ฐาน อาจจะเป็นหม้อน้ำมัน หลังจากนั้นผมสร้าง ตัวนี้จะเป็นพวก รถถัง รถเก็บเงิน เป็นยานพาหนะ เป็นพวกรถต่างๆนะครับ มีเครื่องบินด้วยครับ ตอนนี้ก็ให้สุนัขของเรา นะไปสำรวจเพื่อเปิดฟ้าครับ ฟ้ามันจะมืดอยู่นะครับเพื่อน หลังจากนั้นผมก็เอา Engineer นะครับเข้าไปในฐานน้ำมัน มันก็ จะสามารถที่จะมีเงินได้ ตอนนี้นะครับสำรวจแล้วปรากฏว่าถังน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะมี นะกรง นะครับปิดอยู่ ผมก็เลยต้องใช้รถถังครับ ไปเปิด กรง นะครับ เพื่อว่า Engineer จะสามารถเข้าไปได้ ถ้าเกิดเราไม่เปิดกรงเนี่ยนะครับ Engineer ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ครับเพื่อน ตอนนี้ผมเพิ่ม นะครับ ทหารที่ สามารถยิงสูงนะครับ ยิง ขึ้นบนฟ้าได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ส่ง Engineer ครับเข้าไป ตอนนี้ผมมีฐานเครื่องบินด้วยครับ ฐานเครื่องบินมาแล้วครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ สร้าง Ion Cushion มาแล้ว ครับ คุณสมบัติของ Ion Cushion นี่ก็คือสามารถที่จะเป็นเกราะป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดการโจมตีได้นานพอสมควร ตอนนี้ Ion Cushion นี่ฝั่งโน้นสร้างไปแล้วครับ สิ่งที่ผมมีตอนนี้ก็คือมีฐานเครื่องบินอยู่2ฐานครับ เราก็กำลังรีบสร้างเครื่องบินกัน อุ๊ย ตอนนี้ รถเก็บเงินของเรากำลังโดนทหารฝ่ายตรงข้ามครับทำลายอยู่ โอ้ ตอนนี้พลังงานผมลด ก็เพิ่มพลังงานขึ้นมาโดยการสร้างฐานพลังงานครับ ตรงกลางนี้ก็จะมี พลอยสี เพชรพลอยสีนะครับ ซึ่งมีราคาแพงมาก นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีถังฐานน้ำมันอยู่ ต้องส่งรถถังครับ เข้าไป เพื่อทำลายกล่อง เราก็สามารถที่จะส่ง Engineer เข้าไปได้นะครับ ตอนนี้ รถ เก็บเงินผมกำลังโดน ทหารฝ่ายหนึ่งยำเละเลยครับ นี่ ตอนนี้ผมสั่ง Engineer ครับ ให้ มาเข้าในฐานน้ำมันครับ ก็ต้องมีรถถังช่วยเจาะกล่องออกก่อน ตอนนี้เครื่องบินผมครบแล้ว ผมจะไปทำลาย Iron Cushion ครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเป็นเกราะป้องกัน เวลาเขาบุกนะครับ มันก็จะเป็นเกราะป้องกันสำหรับ รถหรือยานพาหนะของเขา นะครับ ตอนนี้ถูกทำลายไปแล้วครับ แต่ตอนนี้รถเงินผมนี่ครับ ผมต้องส่ง คนเขาเรียกว่าทหารนะครับ ยิง ทหารลอยครับ นี่ทหารลอยฟ้า สามารถ จัดการกับ ทหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ทำลาย เขาชอบมาทำลายรถเก็บเงินเราครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอา คนลอยครับนี่เขาเรียกคนลอยทหารลอยฟ้านี่ครับ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ ผมเปิด ตอนนี้ผมกำลัง สร้าง นี่ครับเสาไฟฟ้าครับ สำหรับที่จะป้องกันไม่ให้มีคนมาบุกถังน้ำมันของเรา ตอนนี้พลังงานเริ่มลดผมก็ต้อง สร้างเพิ่มครับ สร้างเสาไฟเพิ่มด้วย วันนี้ทุกอย่างหยุดทำงาน แต่พลังงานมาแล้วครับต้องสร้างพลังงานให้เยอะๆเพราะว่าเสาไฟฟ้านะครับมันจะกินพลังงานเยอะมาก แต่ว่ามันสามารถ ทำลาย รางได้สูงครับ ตอนนี้เครื่องบินผมครบแล้วนะครับมีอยู่8ลำครับซึ่งสามารถที่จะทำลายฐานที่มันหลักๆได้ครับ ตอนนี้ผมสร้าง พลังงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อว่าผมจะได้ ตอนนี้ผมจะเปิดฟ้าแล้วครับนี่ครับเปิดฟ้าแล้วการเปิดฟ้านะครับจะ สามารถทำให้เรามองเห็น นะครับทุกๆจุดเลยนะครับของสนาม ดูเหมือนว่าข้างหลังของทีมโน้นนะครับ ก็จะมีฐานน้ำมันอยู่อีก2ฐาน ดูเหมือนว่าฝั่งโน้นจะไม่ไปเอาถังน้ำมันนะผมมีแผนการ ว่าผมจะไปเอาน้ำมันของพวกเขา ตอนนี้ผมกำลังสำรวจอยู่นิดๆหน่อยๆครับ คนลอยนี่เจ๋งมากเลยครับ คนลอยนี่ก็สามารถ เคลื่อนที่ได้ไวมากครับเป็น ตอนนี้มีนิวเคลียร์สร้างขึ้นแล้วครับ ผมจำเป็นที่ต้องจัดการกับนิวเคลียร์ นะครับก่อน เพราะว่ามันจะมีเวลาประมาณ10นาทีครับสำหรับนิวเคลียร์จะทำงานแต่ผมก็ต้องรีบจัดการก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลืมนะครับ ถ้าเกิดเราลืมไม่ได้ดูเนี่ยนิวเคลียร์จะทำงาน ฐานเราก็จะโดน ตอนนี้ ผมสร้าง นี่ครับผมมีอาวุธหนักขึ้นมาตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น Weather Storm ครับ Weather Storm นี่นะจะเป็น เขาเรียกว่าพายุ ร้าย พายุอากาศที่เลวร้ายครับ จะมีฟ้าผ่าแล้วก็มีลมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะ มีการทำลายล้างสูงมากครับ ตอนนี้นี่ครับผมเอา Engineer เข้ามาอยู่ในรถ นะครับรถยิงสูงครับ รถยิงอากาศ นี่ครับมาแล้ว เอา Engineer ออกจากรถครับ แล้วก็ Engineer เข้าไป อยู่ในฐานน้ำมันครับเราก็สามารถที่จะ นี่ครับได้ตังค์แต่ปรากฏว่ารถของฝั่งเขา ดูรถเก็บเงินของฝั่งเขานะครับเขาจะมีปืนอยู่ด้วยครับ แต่รถของเรา จะไม่มีปืนครับ รถเก็บเงินของเราจะไม่มีปืนนะแต่รถฝั่งเขา ทีมเขาครับก็จะมีปืนอยู่ด้วย ตอนนี้สิ่งผมต้องการสร้างคือ ถ่านไฟครับอุ๊ย มาทำไมที่นี่เดี๋ยวก็ตายหรอกกลับไป กลับไปกลับไปกลับไป กลับไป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 โอ้โหแต่ก็โดนยิงอยู่ดีครับแต่ก็ไม่รอดแล้วโดนเสาไฟผม จัดการได้เหมือนกันนี่ไงครับ นี่ครับในสุด โหรอดมาลำเดียวครับ เกือบไม่ทันครับ เมื่อกี้เขาคงตาม รถเก็บเงินไป ตอนนี้ Ion Fusion ของเขา สร้างเพิ่มมาอีกแล้วครับผมจำเป็นที่จะต้องจัดการก่อน เพื่อตัดไฟที่ต้นลมครับตึ๊บนี่จัดการไป แต่ว่าฐานของเขาจะไม่ค่อยมี ความก้าวหน้าอะไรมากมายนะครับเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมจัดให้เขาเป็นแบบ easy ครับเป็นแบบง่ายๆครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูก็น่าจะเป็นจุดพีคตรงนี้นะก็คือ Weather Storm เหลืออีกประมาณ10 วิก็จะเริ่มทำงาน ตอนนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูครับ นี่ถังน้ำมันผมยึดได้ ทุกจุดเลยครับและผมก็จะใช้ Weather Storm ครับนี่ครับ Weather Storm ที่สามารถจัดการนี่ครับนี่คือ นี่พลังการทำลายล้างของ Weather Storm ครับ โหเกือบหมดเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ ถังน้ำมันนี่ ถูกเก็บไปหมดแล้วครับโดยผมนั่นเอง ตอนนี้ผมจะใช้รถไฟฟ้าครับนี่เป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้านี้ก็ มีความสามารถในการทำลายล้างสูงเหมือนกันนะครับ ผมจะปิด เกมโดยการใช้รถไฟฟ้าครับ ใช้อยู่6ลำครับ6เครื่อง 6 คันนะครับต้องเรียกว่า6คัน นี่ครับ รถไฟฟ้าสามารถยิงไกลได้พอสมควร เข้าไป ฐานแม่ของเขาอยู่ตรงกลางนะครับ เขาพยายามสร้างอีกหลายๆฐาน ตอนนี้ผมกำลังจัดการกับทหาร แล้วก็นี่คือฐานเงินครับ ฐานเงิน ผมจัดการฐานเงินก่อนเพื่อไม่มี ในสุดเขาก็ยอมแพ้ครับ แล้วผมก็ชนะนั่นเองครับ ขอบคุณเพื่อนมากครับที่เข้ามาชมครับ เป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ ลองไปเล่นดูครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ